สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาพูดสี่อย่างที่เป็นตัวขัดขวางระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะคะทำให้เรารู้สึกไม่สดชื่นรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ดูแลตัวเองดีแต่ทำไมยังรู้สึกติดขัดรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวรู้สึกป่วยบ่อยนะคะสรุปมาเป็นสี่อย่างนี้ค่ะลองดูใครมีตรงไหนลองนำไปปรับดูนะคะหนึ่งก็คือพุงค่ะพุงเนี่ยมันอยู่ตรงกลางลำตัวเนอะเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวขัดขวางการเดินทางของเลือดลมทุกอย่างคนที่มีพุงนะคะอาจจะเป็นพุงเฉพาะส่วนเนอะบางคนมีเฉพาะตรงหน้าท้องใช่ไหมใหญ่ๆแข็งๆเลยหรือว่าบางคนมีพุงแน่นเลยเป็นหนาๆตรงกลางลำตัวก็ไม่ดีทั้งนั้นค่ะแล้วอาการมันจะมาเกิดอะไรข้างบนอย่างเงี้ยรู้สึกหายใจไม่อิ่มมีอาการเรอบ่อยกินเข้าไปก็ไม่ค่อยย่อยหรือว่าข้างล่างเองก็เถอะรู้สึกติดขัดจังเลยทำไมช่วงนี้ปวดหลังรู้สึกเดินไม่ค่อยสะดวกก็เป็นเพราะว่าพุงมันไปขัดขวางนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นลองหาสาเหตุดูนะพุงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยตบๆไปจะรู้สึกเลยว่าเนี่ยเป็นพุงไขมันเพราะว่าอาจจะเกิดจากการกินเอ่ยการไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเอ่ยหรือบางคนเป็นที่ลมเออลมเยอะไม่ได้กินเยอะอะไรนะแต่ว่าทำไมลมเยอะระบบย่อยไม่ค่อยดีหรือว่าบางคนมันแข็งเป็นเถาเป็นดานอาจจะเกิดจากท้องผูกเรื้อรังคือแต่ละคนน่ะสาเหตุไม่เหมือนกันค่ะก็ลองไปสังเกตดูแดงเคยมีทำคลิปเอาไว้เยอะเลยนะคะลองสังเกตเผื่อจะเจอมูลเหตุที่ใช่กับเหตุของคุณก็จะได้ปรับที่ต้นทางได้ถูกนะคะแล้วพุงในเวลาที่มันลดได้อะมันก็พาเพื่อนมันหายไปหลายโรคนะโรคติดต่อที่ไม่เรื้อรังใช่ไหมคะ เอ็น ซี ดี ต่างๆโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจอะไรเงี้ยให้ดีขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นอันแรกใครมีพุงลดด่วนนะคะสองที่เป็นศัตรูของระบบภูมิคุ้มกันก็คือเสมหะค่ะความไม่คล่องความติดขัดนั่นเองสังเกตไหมใครที่พูดพูดอยู่ก็ต้องไอแล้วไอแบบมีเสมหะเหนียวๆอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่บ่งบอกอย่างหนึ่งค่ะว่าความไหลเวียนในร่างกายของคุณนะมันเริ่มจะไม่คล่องแล้วไอ้ความไม่คล่องเนี่ยอันตรายนะคะนอกจากเสมหะในคอแล้วเนี่ยเสมหะมันก็คือระบบเลือดในร่างกายนั่นแหละถ้าไปตรวจเลือดแล้วพบว่าโอ้โหไขมันในเลือดเริ่มสูงนะน้ำตาลในเลือดเริ่มเยอะหรือว่าเวลาพยาบาลแบบดูดเลือดออกมาหูเลือดหนืดข้นเหลือเกินหรือว่าผู้หญิงเนี่ยค่ะระบบประจำเดือนโอ้โหมันหนืดมันข้นมันมันแปลกไปอ่ะตรงเนี้ยคุณต้องเริ่มสังเกตแล้วว่าเฮ้ยทำไมระบบเลือดของเรามันถึงติดขัดไม่คล่องเพราะว่าภูมิคุ้มกันนะมันก็ไปกับเลือดอะค่ะเลือดน้ำเหลืองถ้าเลือดเรามันหนืดมันข้นมันก็ไปไม่ถึงแล้วเราก็จะป่วยบ่อยนะคะสามก็คือความไม่ยืดหยุ่นค่ะความแข็งตึงของกล้ามเนื้อนั่นเองอย่างที่บอกว่าเลือดนอกจากเราจะต้องดูแลแล้วเราเลือดมันเดินผ่านอะไรมันเดินผ่านหลอดเลือดค่ะในทางแผนไทยเขาเรียกนาหารูเนาะช่องว่างในทางร่างกายของเราถ้าเกิดกล้ามเนื้อหลอดเลือดทุกอย่างมันแข็งตึงไปหมดเลยบางคนเป็นนะคะเนี่ยให้โยกมือเนี่ยโยกไม่ไปนะติดหรือว่านั่งยองๆไม่ได้ยืดเหยียดในบางท่าไม่ได้เริ่มก้มไม่ได้ พวกเนี้ยขอให้รู้เลยว่ามันเป็นสัญญาณมาเตือนเราว่าให้เราสังเกตแล้วว่าทำไมอ่ะทำไมมันถึงเริ่มไปได้ไม่คล่องแล้วทำไมเริ่มปวดหลังล่างแล้วเป็นเพราะอิริยาบถอะไรหรือเปล่าหรือบางคนนะคะเป็นเพราะโครงสร้างมันผิดโดยที่ไม่รู้ตัวมันผิดเพี้ยนแดงเคยทำคลิปเอาไว้ดุลยภาพบำบัดลองไปดูกันได้นะคะปรับตั้งแต่ต้นทางค่ะไอสัญญาณพวกนี้มันเป็นประโยชน์นะแล้วพอเราค่อยๆปรับเนี่ยมันก็จะช่วยให้ช่องทางของเรามันยืดหยุ่นแล้วเลือดลมภูมิคุ้มกันก็จะไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ สุดท้ายก็คือระบบสั่งการที่เป็นพิษค่ะ ระบบสั่งการคืออะไร สมองความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรานั่นเอง ช่วงนี้ต้นปีเนอะอ้าวเฮ้ยจะยังไงดี ปีนี้จะเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่า อยู่ท่ามกลางสภาพบรรยากาศที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรปลอดภัยเลย คุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ลองดูอารมณ์พวกนี้แหละ มันเป็นอารมณ์ที่ทำให้ฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลหลั่งออกมาแล้วมันเกิดอะไรดีขึ้นบ้าง มันก็มีแต่เลือดเป็นกรด มีแต่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งตึงระบบย่อยไม่ดี เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มรู้แล้วว่าเราอยู่ในโหมดอารมณ์นี้นานเกินไปละ เราต้องถอยออกมานะคะ เราก็มองหาสิ่งดีๆ ไอ้คลิปที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการปรับอารมณ์หมอแดงทำเอาไว้เยอะมากๆเลย ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ เพราะฉะนั้น สามสี่ อย่างนี้ใครที่มีอยู่ลองนำไปสังเกตตัวเองแล้วปรับลดดูนะคะ คุณมีพุงหรือเปล่า กล้ามเนื้อแข็งตึงหรือเปล่า มีเสมหะบ่อยๆหรือเปล่า ความคิดไปในเชิงกังวลมากไปหรือเปล่า เหล่านี้มันเป็นตัวขัดขวางค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดลองลดไปได้สักอย่างสองอย่าง คุณจะรู้สึกถึงความคล่องตัว รู้สึกว่าชีวิตมีความสุขมากขึ้น ปล่อยวางมากขึ้น รู้สึกเบามากขึ้น แล้วนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีจากภายในค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ และเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับเนื้อหาดีๆจากช่องแดงได้ใหม่ วันนี้แดงลาไปก่อน หมอแดงแพทย์แผนไทย สวัสดีค่ะ